จากวัดเล่งเน่ยยี่สองประมาณ ห้า นาที มี facility ด้าน home theater ที่ใหญ่แล้วก็ครบขนาดเนี้ยโหดมากอะ่ะ แล้วก็ขนาดเดินเมื่อกี้เดินประมาณ สี่ ห้องครับ รู้สึกว่าอยากมีอยากมี เบนซ์ธนชาติศิริภัทราชัยครับ เป็นผู้กำกับโฆษณาอยู่ Salmon House ครับ แล้วก็กำกับมิวสิกวิดีโอด้วยครับ
Key takeaway ของผมนะครับ เกิดเป็นลูกคนรวยถ้าไม่ทำตัวจนเกินไป ยังไงก็ประสบความสำเร็จครับ
You want to read about the first time in New York, I recommend this book, New York, the First Time. It is written by Ben Thanachai, the motherfucker who made this video.
คือไม่คิดว่ามีมาอยู่ตรงนี้อะมาอยู่ตรงบางบัวทองตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้ลองดูไปสี่ห้องครับ ก็ดูทั้งเพลงทั้งหนังอะมันอย่างแรกเลยนะ คือรู้สึกผิดเลยที่กลับไปดูมือถือที่บ้านอะเวลาดู Netflix ในบ้านรู้สึกว่า มันไม่เต็มศักยภาพว่ะนี่คือนี่คือสิ่งที่ผู้กำกับอยากให้เราได้ยินได้เห็นจริงๆอะนะคือคนชอบบอกว่า home theater ให้เสียงเหมือนจริงประหนึ่งประหนึ่งยืนอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ แต่เราว่าไม่ใช่ จริง ๆ มันคือมันได้ยินเสียงเหมือนที่ผู้กำกับตั้งใจให้เราได้ยินจริง ๆ มากกว่า เพราะว่าถึงเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆอ่ะสมมติหนังแอคชั่นยิงปึ้งปังปังปีเฮลิคอปเตอร์อย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงปืนหรอกเราจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์เราจะไม่ยินเสียงฝีเท้าแล้วเนาะแต่เนี่ยมันคือการ mix มันเรียกว่าการ mix เสียงอะ mix ออกมาแบบที่เขาตั้งใจหรือว่าหนังอวกาศอย่างเงี้ยจริงๆอวกาศมันมันไม่ได้ยินเสียง มันไม่มีอากาศเนาะไม่มีตัวกลาง แต่นั่นแหละมันคือการพ่วงกับดีไซน์ให้เราได้ยินอย่างนี้ เพื่อเล่าเรื่องแบบนี้ ซึ่งมันต้องมานั่งใน home theater หรือในโรงหนังนั่นแหละ ถึงจะได้รับอรรถรสอย่างนั้นนะครับ การดูในมือถือหรือว่า even ว่าการดูในคอมที่บ้านอะโอเคได้แหละได้รู้เรื่องแหละ แต่อรรถรสไม่เต็ม เหมือนซื้อร้านอาหารเจ้าเด็ดใส่กล่องมากินที่บ้านอะอร่อยไหมแล้วว่ามันยังอร่อยอยู่ แต่มันไม่ได้เต็มอรรถรสแล้วว่า home theater ใกล้เคียงกับการนั่งกินในร้าน fine dining จริง ๆ ที่สุด อยากฝากว่ายังไม่ต้องคิดจะซื้อก็ได้นะเราว่ามาลองครั้งหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ดูภาพยนตร์ที่ต่างออกไปมาก ๆ เลยครับ even ว่าคุณดูเอาหนังเรื่องที่คุณเคยดูมาดูแล้วก็ได้นะ มาดูอีกรอบอย่างเนี้ยเราไม่รู้ว่ามีบริการเอา up streaming หรือฉายหรือเปล่านะ เอ้ยมิติมันต่างไปจริงๆ มันมีสิ่งที่เราว่าตัว Sound Designer ซ่อนอยู่ค่อนข้างเยอะ เมื่อกี้คุยกับปาล์มก็บอกว่าเอ้ยมันมี range ราคาที่เอ่อ afford ได้ง่ายขึ้น หลักแสนหรือว่ามันใช้เป็นห้องร่วมกับห้องทำงานหรือห้องนอนได้น่าสนใจนะครับ ลองมาดูครับ